KTN 300 นะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า XN 300 นะครับ อันนี้เราใช้แข่งขันและขี่ทั่วไปนะครับ เพื่อทดสอบคุณภาพของรถด้วยนะครับ ว่าเครื่องยนต์ช่วงล่าง แล้วก็เกือบทุกอย่างนะครับว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จากที่ได้ทำการลองและทดสอบโดยนักแข่งนะครับ ตัวรถตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ย เราใช้งานมานะครับ มีนับชั่วโมง 3.5 นะครับ ก็ใช้งานมาตลอดนะครับ นี้เราติดสติกเกอร์อะไรใหม่เพิ่มนะครับ ตัวรถก็เดิมๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โช้คก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้โม โช้คหน้าโช้คหลังไม่ได้โมนะครับ ยาง เราเปลี่ยนเป็นของ Bridgestone E50 นะครับ E50 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Bridgestone นะครับ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับเรามีตัวรถให้ลองขี่ก่อนตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สวิตช์ก็จะมีสวิตช์เนี่ยครับ อันนี้ไฟหน้าครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือปุ่มสวิตช์ เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับผมสตาร์ทมือนะครับ แต่งมาให้หมดเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ภาพรถตอนนี้ใช้งานไป 3.5 ชั่วโมงแล้วนะครับนี่ โซ่สเตอร์เดิมๆนะครับ นี่ครับ ก็ขี่ได้หมดนะครับจะขี่เข้าป่าหรือขี่ในสนามนะครับ300 ซีซีนะครับคันนี้ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ BNS Speed นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ